จุเนื้อ1,030 กีบครับ สดๆเลยนะเข้มข้นมาก
<laughs> ไม่ใช้มือนะคะ
ใช้เลยครับผมนี่ นี่ไม่ต้องมีอะไรเยอะแยะครับผมเนี่ย อร่อยเฉย พี่เสือมาแล้ว พี่เสือมาแล้ว สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมนะครับเสือครับผมทุกคนครับตอนนี้มีระบบสมาชิกเข้ามาใหม่ครับผมใครที่สนใจสมัครสมาชิกนะครับผมมีอยู่ทั้งหมด2ราคาครับผมทุกคนแบบที่1นะครับผมก็คือ20 บาทต่อเดือนนะครับทุกคนจะได้รับ Baby Tiger หรือว่าเสือน้อยครับผมทุกคนจะสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปหรือใต้ภาพในชุมชนหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับจะมีไอคอนหลังชื่อตัวเองนะครับผมเริ่มต้นที่เสือน้อยนะครับผมแล้วระยะเวลาเนี่ยก็จะได้ตามนี้เลยนะครับเวลาพี่เสือ stream สดเนี่ยก็ยังมีอีโมจิครับที่ให้เลือกเท่ๆนะครับในการพิมพ์ stream ใน stream สดด้วยครับทุกคนแบบที่2นะครับผมก็คือ100 บาทต่อเดือนครับผมก็จะได้เป็น Teen Tiger หรือว่าเสือวัยรุ่นนั่นเองนะครับทุกคนเวลาพี่เสือ stream สดเนี่ยสำหรับเสือวัยรุ่นเนี่ยก็จะสามารถนะครับมาเล่นเกมกับพี่เสือในขณะที่ stream ได้แบบสดๆเลยครับทุกคนรีบมาสมัครกันเยอะๆครับทุกคนเจอกันนะครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับผมนี่อยู่กับผมนะครับเสือครับผมแล้วก็อยู่กับ
แม่ยูนพาแซบจ้ะ
แม่ยูนพาแซ่บนะครับก็คือแม่ของJarnTeamแล้วก็แม่พี่เสือแม่เนมเองนะครับผมทุกคนก็คือตอนนี้เนี่ยนะครับเราจะพาแม่นะครับมากินจุแบบอีสานเลยนะครับแล้วก็มี30 กีบแบบสดๆดิบๆนะแม่อันนี้คือสดจริงๆเราเพิ่งไปจัดมาเลยนะครับแต่อยากบอกน้องๆทุกคนนะครับวันนี้เนี่ยคือแม่ทำช่องแล้วครับทุกคน <laughs> คือแบบแม่เบื่อใช่ไหมครับ
ค่ะแม่อยู่บ้านเฉยๆไม่มีอะไรทำค่ะแม่เลยอยากทำจ้ะอยากทำบ้างเห็นลูกๆทำกันจ้ะ
แม่ ใช่ก็เลยแบบอยากทำบ้าง เป็นทำช่องเกี่ยวกับอะไรครับแม่
เกี่ยวกับกินอย่างเงี้ยจ้ะ
คือกินอาหาร
จ้ะกินอาหารทั่วไปอะจ้ะ
ทั่วไปแซ่บๆ
แซ่บๆฝากกดติดตามแม่ด้วยนะคะ
โอเคน้องๆอย่าลืมไปติดตามนะครับผมที่ช่องนี้เลยครับผมนี่ โอเคทุกคนก่อนที่พี่เสือกับแม่จะไปเริ่มกินนะครับอยากให้ทุกคนเนี่ยกดคนละ1ไลค์ครับผมถ้าเกิดว่าครบสัก 20,000 ไลค์นะครับ 20,000 ไลค์เดี๋ยวพี่เสือจะพาแม่กินกุ้งดองซีอิ๊วเกาหลีครับผมนี่ <laughs> แม่เคยกินยังครับ
ยังลูก
ถ้าถึง 20,000 ไลค์นะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวไปดูคลิปแม่ด้วยนะครับเดี๋ยวแม่จะมีคลิปอาหารแซ่บๆนะครับกินกับพี่เสือกินกับลูกๆทุกคนนะครับอยากรู้ต้องไปดูเองครับทุกคนไป
ค่ะฝากด้วยนะจ๊ะ
โอเควันนี้ครับเราจะมากินจุนะครับเราก็จะมีเนื้อวัวดิบๆเลยนะครับผมนี่แล้วก็เป็น30 กีบก็เหมือนกันครับ <laughs> คือทุกอย่างคือจุจริงๆครับแม่
จ้ะ
แล้วก็จะมีน้ำจิ้มแจ่วครับนี่ทุกคนนะผมเรียกแจ่วนี้พี่เสือทำเองนะครับวันนี้ครับทำตามสูตรอีสานจริงๆเลยแล้วดูเข้มข้นมาก ก็คือใส่เขาเรียกว่าบีวัวด้วยครับผมแล้วก็จะมีผักนะครับมีผักสลัดนะครับผมมีแตงกวาแล้วก็มีอันนี้เรียกว่าถั่วพู
อันนี้เรียกถั่วพูจ้ะ
ครับทุกคนนี่แล้วก็แม่ก็มีหอมใช่ไหมครับแม่โชว์หน่อย
นะจ๊ะ แม่
<laughs> มีหอมด้วยอันนี้แม่กิน
มีหอมหัวใหญ่แล้วก็มีต้นหอมมีต้นหอมด้วยแม่ชอบกิน
คือถ้าเกิดว่าเห็นพี่เสือมากับแม่ก็คือจะผักเยอะอย่างเงี้ยนะครับ <laughs> แต่ถ้าผมกินคนเดียวก็จะผักน้อย
จ้ะ
โอเคพร้อมไหมครับแม่
จ้ะพร้อมแล้วจ้ะ
ไป เราไปกันเลยตอนนี้เราก็แยกหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นจานนู่นนี่นั่นนะครับแต่ว่าเนื้อเรายังกินชิ้นเดียวกันนะครับนี่ โอ้ทุกคนเราจะหยิบมาซอยเลยครับผมนี่ สดๆเลยนะไปครับผม เอาชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กครับแม่
ไม่ต้องใหญ่มากจากชิ้นพอดี
<laughs> มันจะได้เคี้ยวง่ายแล้วแม่เนาะ
ใช่
โอเคครับผมนี่ ซอยแล้วครับเอาไว้นี่เลยแล้วกันครับนี่
<laughs>
เดี๋ยวแม่จะได้ชิมจิ้มฝีมือผมปกติผมกินคนเดียวผมไม่ใส่นี่ครับไม่ใส่ไอ้ขมๆมานะครับ
ล่ะ
ใช่ครับ
แม่ก็ไม่เคยกินขมแต่จะลองดู
อันนี้ผมก็ลองเหมือนกัน
<laughs>
ลองใส่มั่งปกติพี่เสือไม่ใส่ไงคนก็จะบอกว่าทำไมพี่เสือไม่ใส่อะไรงี้มันจะอร่อยหรืออะไรงี้แต่มันก็เป็นสูตรเราอะไรเงี้ยครับ
ใช่
นี่ โอเคครับแม่ เราซอยมาแล้วครับผมนี่
จ้ะ ไงใส่จานจ้ะ
ใส่จานเลยครับแม่ใช้มือใช้อะไรก็แล้วแต่แม่เลยแต่ผมใช้มือได้ไหม
เออได้ได้ลูกได้
อีสานครับผมซอยไปทุกคน ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับสำหรับคนที่ไม่ทานดิบนะครับเนาะแต่ว่าคนทานก็เยอะอยู่แต่ว่าเราก็ไม่ได้ทานบ่อยนะ
ค่ะ
อาหารพวกนี้ไม่ควรทานบ่อยนะครับเพราะว่ายังไงมันก็คืออาหารดิบนะแม่
ใช่ นานๆทีได้จ้ะ
ใช่นานๆทีครับผม โอ้ยผมว่าคนอีสานนี่น้ำลายไหลแล้วเนี่ย
<laughs>
ทุกคนนี่มี30กีบครับผมก็ไม่เคยกินนะแม่30กีบแบบดิบน่ะปกติเราจะเอาไปลวกไปต้ม
ใช่ไหม ส่วนมากก็ลวกจ้ะ
ใช่ครับแต่ว่านี่โอ้โหน่ากินมากเลยสดมาก
ต้องลองวันนี้ต้องลอง
นี่ครับผม โทษนะครับแม่
<laughs> จ้ะ
ไปอ้วกกรึบๆเลยครับ
เห็นแล้วน้ำลายแตก
โอ้ยมาพี่น้อง
ค่ะ
ไปทุกคนมาจวดๆนี่ครับผม
อ่ะ
เห็นแล้วแบบสุดยอดมาก
ไม่ใช้มือนะคะ
ใช่เลยครับผมนี่เราล้างมือกันเรียบร้อยไม่ต้องห่วงครับทุกคน
ใช่ล้างมือเรียบร้อยละ
นี่ทุกคน สุดยอด
น้ำจิ้มแซ่บน้ำจิ้มแซ่บ
นี่ทุกคนครับ ไม่ต้องมีอะไรเยอะแยะครับผมเนี่ย
<laughs>
อร่อยเฉย เฮ้ยผมไม่เคยกิน30กีบแบบนี้เฮ้ยมันหวานนะแม่
ใช่ไหม
เนี่ยผมแตง เขาเรียกว่าจุเนื้อพันสามสิบกลีบครับ เนี่ย จวด
กลิ่นหอม
ผมไม่กล้ากินเลย
<laughs>
ไม่เคยกิน แล้วทุกคนอร่อย
อืม
ผมว่าแล้วผมเห็นช่องอีสานหลายช่องเขากินอย่างเงี้ย ปกติมันหายากนะแม่
ใช่ค่ะ
30 กีบนะครับนี่โอ้โหไม่มีความคาวเลยทุกคน นี่ครับ
อร่อย ปกติแม่ไม่ค่อยกินนะคะ วันนี้กินอร่อย เพราะเนื้อมันสดด้วยเนาะ
ใช่ครับ
เนื้อสดเนื้อว่ะ
เนื้อสดมากเฮ้ย30 กีบปกติผมกินแบบลวกก็อร่อย
ใช่
ตอนนี้ไม่มีใครอยู่บ้าน
<laughs> อยู่สองคน อร่อยสองคน อร่อยเฉย
โอเค นี่
แต่อร่อยจริงนะ
โอ้ยทุกคนดูดิ
นกก็ร้อง
ไม่ต้องตกใจครับ เดี๋ยวจะได้เห็นผมกินนกครับ มีสลัด อันนี้เรากินเดือนละครั้งก็เต็มที่แล้วครับ นี่โอ้โหทุกคนดูน้ำจิ้ม ผ่านไหมแม่น้ำจิ้มผมทำ
อร่อยลูกอร่อย ปกติแม่ไม่ค่อยกินพวกนี้อยู่แล้ว แต่วันนี้ไม่กินแม่ว่าอร่อย
แต่วันนี้ผมว่าเนื้อสดมาก
ใช่ค่ะ
สดแบบสดจริงๆเลยจะบอกทุกคนนะ เราจะไม่ได้มากินหมดนะครับผม เพราะว่าเยอะมากครับทุกคน
ใช่โอ้กินหมดนี่ไม่ไหว
เนื้อเกือบโลหนึ่งอะแม่
ใช่
เดี๋ยวที่เหลือเนี่ย เราจะไปทำเมนูสุกๆทุกคน30 กีบครับ ถั่วพูถั่วพู ปกติผมอยู่ผมไม่ค่อยกินผักแม่
ใช่ไหมคะ
มาอยู่กับแม่เห็นแม่กินผักแล้วมันอยากกินตาม
แม่เป็นคนชอบกินผัก
สมัยเด็กผมไม่เอาเลยสมัยเด็กไม่กินเลยผัก
อร่อยไหม
ผมติดใจ30 กีบ
ใช่
ผมตัดให้แม่ครับ ครับแม่
ขอบคุณ
ทุกคนนี่ครับซอยเลยๆโอ้ย
ชิ้นใหญ่
ทุกคนเดี๋ยวช่องแม่เนี่ยแม่จะมากินกับนกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
คือเอานกมากินหรือเอานกมานั่งด้วย
เอาแก้วมานั่งด้วยจ้ะเอาแก้วมากินแตง
คิดว่าแม่จะกินนก <laughs> เดี๋ยวทุกคนรอดูนะครับ ไม่มียูทูบเบอร์คนไหนทำนะครับ คือกินอาหารแล้วก็เอานกมากินด้วย หมายถึงว่าเอามาเกาะก็กินของเขาใช่ไหมครับ
เขาอยู่ข้างหลัง ถ้าเอาเข้ามาตั้งข้างหน้ารับรองเละ
เละ ไม่เหลือ
ค่ะไม่เหลือ
ทุกคนดู แซ่บครับผมนี่ ขาดข้าวเหนียวแล้วแม่นะ
ใช่ค่ะ
ผักก็สดมาก
ใช่
คนกินก็สดนะครับ แม่ลองพันเนี่ยครับ เนี่ยเขาเรียกพัน30 กีบเอาเนื้อแล้วก็30 กีบพัน
ไม่เคยลอง
นี่แม่ต้องทำอย่างนี้ใช่เอา30 กีบพันเนื้อครับแล้วก็จิ้ม แม่ลองดูสุดยอดมาก
หรอ
ใช่เขาเรียก เขาเรียกจุเนื้อพัน30 กีบครับ ให้แม่ลอง30 กีบแม่หมด
ค่ะห่อใช่ไหมลูก
ครับห่อเลย
ต้องเอาใหญ่กว่านี้หน่อยเอาโอเค
กินได้อ่ะ
ค่ะ
ลองพัน ไงแม่กรึบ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 
กรุบกรุบ
โอเคครับทุกคนตอนนี้ครับผมเสือกับแม่ก็กินไปเยอะพอสมควรแล้วนะ30 กีบเหลือแค่เนี้ย ครับเดี๋ยวเราจะเอาไปทำสุกบ้างนะครับก็เรามากินให้รู้เพราะว่าแม่ไม่เคยกินจริงๆจัง
ใช่
วันนี้เป็นวันแรกนะทุกคน
กินเยอะด้วยวันเนี้ย
เดี๋ยวจะปวดท้อง
ค่ะ
โอเคนะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับพี่เสือฝากอย่างเดียวนะครับผมไปกดติดตามแม่ด้วยนะช่อง
ช่องแม่ยูนพาแซบจ้ะ
ไหนขอเปิดตัวเวลาเปิดตัวได้แม่ได้สักหน่อยได้ไหมครับเวลาเปิดคลิป แม่เขินแม่เขิน
แม่ใหม่อยู่แม่เขินอยู่
โอเคทุกคนอยากรู้ไปติดตามแล้วกันนะครับผมนะที่ช่องนี้อีกรอบนึง
ค่ะ แม่ยูนพาแซบจ้ะ
ครับผมโอเคสำหรับวันนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมแล้วกดคอมเมนต์ด้วยว่าอยากให้พี่เสือกับแม่เนี่ยกินเมนูอะไรอีกนะคอมเมนต์มาเยอะๆเลยครับทุกคนเดี๋ยวจัดให้นะครับทุกคนไปวันนี้ไปแล้วทุกคนสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย